เป็นต้องบอกคุณเอาใบขับขี่มาครับ
อะไรครับ ครับเลนสองนะครับ คือเลนสองเนี่ยมันต้องมาบีบออกข้างหน้านี่อยู่แล้วครับ
เลน 2คุณวิ่งไม่ได้ครับ คุณวิ่งไม่ได้นะครับเลน2ขับรถต้องชิดขอบทางด้านซ้ายนะครับในเมื่อเป็นรถบรรทุก
เอา มันชิดขอบทางมันก็ต้องมาออกนี่อยู่แล้วครับ
ไม่ได้ครับต้องเล่นเลนวิ่งเลนหนึ่งครับเมื่อจะแซงเท่านั้นถึงเรื่องครับ
บ้าหรือเปล่าว่ามันขึ้นเนินขึ้นมา
คุณว่าใครว่าครับ
ขึ้นเนินมามันต้องอยู่รถหนักมันมีรถหนักอยู่
คุณว่าใครบ้าครับ
โอ้โหอย่างนี้ก็ตายดิมันวิ่งมากันรถมาวิ่งมาจะมาให้รถผมรถเปล่า
เมื่อกี้คุณว่าใครบ้าครับ ไม่ใช่ รถแต่ต้องวิ่งขับชิดขอบทางด้านซ้าย
รถผมรถเปล่าผมจะมาวิ่ง
ต้องชิดขอบทางด้านซ้าย
รถผมรถเปล่าผมวิ่งแซงรถหนักขึ้นมาขึ้นเนินมาผมก็ต้องมาเลนสองมันก็ต้องมาออก
ต้องชิดขอบทางด้านซ้าย ไม่เกี่ยว คุณต้องต่อแถวกันดิครับ
ข้างหน้าอยู่แล้ว เลนหนึ่งเนี่ย
ไม่ใช่มาพูดแบบนี้
เอา
กฎหมายเขามีนะครับมาตรา35ขับรถต้องชิด
เขียนครับเขียนไปเลยครับ
เอาไปสั่งมาครับ
เดี๋ยวเขียนไปครับเดี๋ยวไป ว่ากันที่ศาลครับ
ครับไปปฏิเสธที่ศาลเลยครับ
ได้ครับ ห้ามยึดด้วยนะครับห้ามเรียกเก็บด้วยนะครับ
ผมไม่ยึดครับกฎหมายไม่มียึดใบขับขี่
ไม่ให้เรียกเก็บด้วยนะครับ
ไม่มีเรียกเก็บเดี๋ยวคืน ไม่ต้องกลัวครับ คอยสักครู่
รถเปล่าวิ่งแซงขึ้นเนินมาบ้าหรือเปล่า เนี่ยใครเขาวิ่งกันอ่ะ ทางหลวงครับชลบุรี นะครับข้างหน้าคือต้องออกขวาอยู่แล้วครับต้องออกเลนสองอยู่แล้วข้างหน้าเป็นทางเบี่ยงเข้ามานะครับ บอกว่าผมวิ่งเลนสามพอผมปฏิเสธ บอกว่าผมวิ่งเลนสองก็ผิดผมบอกให้เขียนก็ไม่เขียนพอเขียนมาปุ๊บบอกว่าผมวิ่งเลนสามนะครับ